สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมพี่แว่นพาเจ๊ง EP นี้มาช้าหน่อยกว่าของออกมาแล้วกว่าพี่แว่นจะ ว่างทำนะผมต้องขออภัยทุกท่านด้วย วันนี้ก็เบาๆนะฮะเบาๆเป็นกล่องทอง 06 มาแล้วนะผม อ้าวเฮียไปไหนเลยเนี่ย นี่ครับ ก็ได้ที่ดีที่สุดก็คือ 06บวก5นะผมก็มีตังค์เท่าไหร่ตังค์100 ล้าน EP นอกนั้นก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกล่องทองของปีอื่นๆนะฮะพี่แว่นมีตังค์อยู่ 70,000 แคช หวดแม่งให้หมด ป๊าบ กี่ชิ้นแล้วนะ20 ชิ้นละและอีกโอ้ย 26,000 ไม่พอว่ะ ปึ๊บ เป็นเท่าไหร่วะ25 ชิ้น เนาะเบาะ25 ชิ้นแล้วกัน ก็ซื้อเผื่อไปแล้วกัน30 ชิ้น มาดูว่า อารมณ์ของกล่องทอง 06 เนี่ยมันจะได้ประมาณไหนเนาะ โอเค ลองกดดูนะฮะ เปิดทั้งหมดนะเปิดทั้งหมด ปึ๊บ บวก5สักโอ้โห <laughs> จะกำลังบอกว่าบวก5สัก2ใบนะตัวจำลองลิกมาเลยชิบหาย ปึ๊บโอ้ย top 50ว่ะ โบะ top 50ว่ะมา โบะ match reward ไอ้สัตว์เอาล่างสุดมาให้กูเลย <laughs> match reward นะฮะ พี่แว่นยังไม่เคยได้การ์ดบวก5เลยนะครับผม100 ล้านก็เอาแล้วเนี่ยโอ้โห top 50มา2ใบแล้วก็นิ่งไปเลยครับพี่แว่นซื้อมาแค่25กล่อง โบะอ้าว top 50ว่ะ ไวแท้ไวแท้8ชิ้นแล้วชิบหาย <laughs> ครึ่งทางจะครึ่งทางแล้ว ตัวจำลองลีกได้ที20ใบ ปึ๊บโอ้ top 100ได้การ์ดมา4ใบแล้วเนี่ย06ถ้าได้บวก5นี่เอาใครดีอ่ะปิโลดีไหมอ่ะ <laughs> ก็คงต้องเป็นต๊อตตินะเอามาขายก่อนtop 50ออกบ่อยมากเลยนะ ถ้าพี่แว่นได้จริงนี่เอาปิโลเลยดีไหมเนี่ย <laughs> หักปากกาเสียน <laughs> ต้อง top 100ใหม่ครับต้องมีคนเสียดายแทนแน่เลยถ้าได้แล้วเอาปิโลอ่ะ <laughs> โอ้ย top 50มา5แล้วมั้งเนี่ย ขอ100 ล้านหน่อยได้ปะ ตัวจำลองลีก17แล้ว กี่อันนะ25นะ ปึ๊บ 250,000ปึ๊บ การ์ดสุ่มว่ะ การ์ดสุ่มเพิ่งได้เลยนะเนี่ย ปกติเปิดแพ็คอื่นนี่จะออกบ่อยหุย top 50มาอีกแล้วว่ะดวงดีหายแหมทำเป็นดวงดีตอนเปิดการ์ดนะที่จริงท้ายสุดอยู่ที่นู่นครับ <laughs> ไม่ใช่อะหมายถึงดวงดีตอนเปิดกล่องท้ายสุดอยู่ที่เปิดการ์ดนะว่าได้ใครครับ 23 ชิ้นแล้วอีก2ชิ้นสุดท้ายครับ การ์ดมา อู้ top 50ว่ะ โอ้ย 7-8 ใบแล้วมั้งเนี่ย7ใบ หมดแล้วครับอ่ะดูหน่อยครับ โอ้7ใบอะ top 50อะ แล้ว top 102ใบ เปิดกันเพลินแล้วทีนี้ กดไปเลยครับ อย่ารอช้าครับ2ใบ โบะดีโกฟองลัน เย็ดเป็ดนะฮะไม่ใช่ครับเยเปสนะครับผม มาครับ top 50ครับ กดทีละใบเลยนะพี่แว่นชอบกดทีละใบบางคนบอกว่าต้องปล่อยไปกดแบบทีเดียวเลยมันจะได้ดี อยู่กับพี่แว่นต้องเจ๊งครับปึ๊บคริส 700,000ฮึบ โอ้โหชิบหายทำไมมูลค่ามันลดลงเรื่อยๆวะเนี่ย ฟองริเบอรี่ ฮึบ อ๋อเมสซี่3ใบขยะ ฮึบอ๋อเวสบราว นี่ฮะเปิดได้การ์ดเยอะใช่ว่าจะดี ฮึบ โอ้โห แม่งเอ้ย อีก2ใบหลักล้านแม่งยังไม่มาเลย โอ้ลูซิโอ ใบสุดท้ายถ้าไม่ได้ต๊อตติ ข่วย นี่ครับอย่างที่แว่นบอกว่า สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ ได้การ์ดเยอะแอบโหดีใจเลยต้นคลิปดีใจ พอเปิดการ์ดเท่านั้นแหละ รู้เลย พี่แว่นก็ยังเป็นพี่แว่นนะยังเจ๊งได้อยู่ทุกวัน โอเคครับขอบคุณมากที่ตามพี่แว่นพาเจ๊งคลิปนี้ episode นี้ครับขอบคุณมากๆครับเจ๊งครับสวัสดีครับ